สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกใน อี พี นี้นะครับกับเอ้ท้ายตลาดนะครับ อี พี นี้ก็จะต่อจากตอนที่ผ่านมา เรื่อง M ในกล้องครับวันนี้เราจะมาใช้ Nikon เนาะ Nikon ที่ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็น ดี เอฟ เนาะ ดี เอฟ ตัวนี้นะครับ M ทำงานยังไงให้สร้างสรรค์ คือถ้าเกิดใครซื้อกล้องมาเนี่ยอยากให้ใช้โหมด M ให้เป็นเนาะภาพจะสวยงามมากนะครับ ยังไง พูดง่ายๆคือ โหมด M เนี่ยประกอบไปด้วยสามสหายหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันแรก ที่จะปรับแต่งได้อย่างอิสระในโหมด M คืออะไร อันแรกนะคือ f-stop หรือจะเรียกว่า aperture คือหน้ากล้องเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ หน้ากล้องนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่หน้ากล้อง นี่ผมกลับหัวสร้างนั้น นะครับ เห็นตัวเลขไหม หน้ากล้องมีตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง สองจุดแปด บางเลนส์บางรุ่นก็จะเป็น สอง หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับ ตรงนี้เรียกง่ายๆเลยหน่วยเป็น F นะครับ F stop อันที่สอง Speed shutter นี่ตัวนี้นะครับ Speed shutter ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เป็นความไวของม่านชัตเตอร์ให้แสงเข้า เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งคือ ไอ เอส โอ ก็คือ Speed ไอ เอส โอ Speed เนี่ยหน่วยหน่วยจะเป็น Speed เนาะ สามอันนี้นะครับ สร้างความสัมพันธ์ให้กับภาพคุยคร่าวๆง่ายๆเลย มันจะทำให้ภาพมีชัดลึกและชัดตื้น เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ชัดลึกกับชัดตื้นนะครับ ลองมาให้ดูกันง่ายๆแบบแบบง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่นะครับ หรือเพื่อนๆที่สงสัยกันมานานแล้วเอ๊ะ ยังไงนะชัดตื้นยังไงนะชัดลึกนะครับ นี่มีภาพปริ้นมาอย่างนี้ให้ดูง่ายๆนะครับ ลักษณะนี้ คือภาพ ชัดตื้น ทำไมถึงเป็นชัดตื้น ตอบได้ไหมเอ่ย ก็คือหน้ามันชัดนะครับ ข้างหลังมันจะ ละลาย คือไม่เน้นองค์ประกอบหลัง เน้นองค์ประกอบหน้า เราเรียกว่า ชัดตื้นนั่นเองนะครับ คุยคร่าวๆไปก่อน ในตอนหน้าจะพูดถึง ถ่ายยังไงให้ได้ชัดตื้นหรือชัดลึกชัดลึกนะครับ อย่างนี้เรียกว่าชัดตื้นเนาะ อ่า นี่ชัดตื้น หน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง บางท่านเรียกแบบนี้เนาะ เพื่อนๆเรียกแบบนี้ ภาพไหนที่ต้องการพระเอกกันพูดง่ายๆนะครับ ข้างหลังจะเบลอเนี่ย เราจะใช้ชัดตื้นเนาะ ชัดตื้นเนาะ อันนี้ชัดตื้นนะครับ ครับ อันนี้ภาพไม่มีลิขสิทธิ์นะภาพผมถ่ายเองเนาะ ครับ อันนี้ด้านหลังเป็นโบเก้ด้วย นะครับ เราจะมาว่ากันใน อี พี หลังๆนะว่าถ่ายโบเก้ยังไงนะครับให้ได้โบเก้ ในภาพบุคคลเนาะเราก็ต้องการภาพชัดตื้นเหมือนกันถ้าเน้นตัวบุคคลเนาะ อ่าก็จะเป็นชัด ชัดเฉพาะตัวบุคคล นะครับ อ่ะตัวอย่างชัดลึกบ้าง อย่างนี้เรียกชัดลึกก็คือชัดไปหมดนั่นเอง ชัดตั้งแต่ หน้าถึงหลังเลยชัดทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ในโหมด M เนาะก็จะสร้างสรรค์ภาพได้ชัดตื้นและชัดลึก นะครับ โหมดอื่นๆยังไม่พูดถึงเนาะเพื่อให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เข้าใจง่ายๆก่อนว่าชัดตื้นชัดลึกคือยังไงลักษณะภาพแบบไหนอย่างนี้เรียกชัดลึกนะคือชัดทั้งหมดพูดง่ายๆนะครับอย่างนี้ ชัดไปหมดนะครับ อันนี้ speed ด้วย นะครับ ใน อี พี หน้าจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า แต่ละงานเนี่ย มัน สามสหายที่เราพูดถึงขั้นต้นเนี่ย มีการตั้งค่าของกล้องแบบไหนบ้าง นะจะมาแบไตกันเลยว่า สามสหายที่พูดถึงก็คือ Aperture f-stop Speed Shutter และ ไอ เอส โอ เนี่ย ภาพเนี้ย ตั้งค่าที่เท่าไหร่ ในแต่ละภาพแบไตเลย นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปหัดถ่ายหรือว่าไป เอากล้องไปส่องตรงไหนได้เลยนะครับ ใน อี พี นี้ สวัสดีครับ